นี่การเสียงโซ่หน้าเครื่องดังนะครับอันนี้คือดังอย่างนี้ห้ามขับเด็ดขาดนะครับ ถ้าขับอาจจะโซ่ข้ามแล้วก็พังทั้งตัวได้นะครับ รถยกมาจากตรงไหนนะ ระยองนะครับอันนี้เสียงโซ่ดังนะครับ ต้องฟังใกล้ๆครับ นี่การเสียงโซ่หน้าเครื่องดังนะครับอันนี้คือดังอย่างนี้ห้ามขับเด็ดขาดนะครับ ถ้าขับอาจจะโซ่ข้ามแล้วก็พังทั้งตัวได้นะครับ ถ้าดังอย่างเงี้ยถ้าดังแล้วเงียบก็ขับได้อยู่นะครับแต่นี่คือดังแล้วเงียบอาการเตือนนะครับ เตือนให้เราเปลี่ยนนะครับเราควรจะเปลี่ยนถ้ามันดังอย่างเงี้ยคือไม่ควรจะขับแล้วนะครับ
คันนี้ก็ยกมา
อันตรายมากนะครับ นี่ยกมาจากระยองนะครับเขาไม่กล้าขับนะครับ ครับเขาไม่กล้าขับนะครับ อ้าวฟังไว้ครับเสียงอย่างนี้ครับโซ่หน้าเครื่องแน่นอนนะครับ นี่วิ่งมา 430,000 กว่าโลนะครับดูกิโลนะครับ น่าจะยังไม่เคยเปลี่ยนโซ่นะครับ อันตรายมากอย่างนี้นะครับ
ดังสนั่น
โอเคเดี๋ยวรอ ชมตอนเสร็จนะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูทำเสร็จแล้วจะเงียบ
นี่ครับหลังจากที่เราทำการเปลี่ยนโซ่หน้าเครื่องไปแล้วนะครับ เสียงเงียบไปแล้วครับ ตอนมานี่อย่างดังเลย เงียบกริบรถใหม่